สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาชมลูกไก่ไข่ไวท์เล็กฮอร์นนะครับ เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับเล็กฮอร์นอิตาลีนะครับ เป็นไก่ที่ให้ไข่ใบสีขาวเหมือนไข่เป็ดนะครับ ก็ตัวก็สีขาวนะครับไข่ก็สีขาวเช่นกันนะครับ ก็ท่านใดที่กำลังมองหา ไข่ไก่นะครับเปลือกสีของเปลือกสีไข่นะครับก็สีแปลกๆสีขาวก็แนะนำเป็นไวท์เล็กฮอร์นครับ ไวท์เล็กฮอร์นอิตาลีนะครับเป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับให้ไข่ดกกินน้อยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนำไปทำแบบไก่ไข่อินทรีย์อย่างนี้นะครับหรือไก่ไข่ออร์แกนิกอย่างนี้นะครับก็แนะนำเป็นไวท์เล็กฮอร์นนะครับสีไข่เขาแปลกดีนะครับสีขาวเหมือนไข่เป็ดนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนำไปเลี้ยงไม่ว่าจะเป็น รีสอร์ทหรือโรงแรมนะครับไก่ไข่สายพันธุ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าเลี้ยงนะครับเพราะว่าเขากินน้อยนะครับ แล้วก็ไข่ดกฟองโตอย่างนี้นะครับสีสวยนะครับ เป็นกึ่งไข่กึ่งเนื้อนะครับเป็นไก่กึ่งไข่กึ่งเนื้อแล้วก็สวยงามนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับก็ราคามิตรภาพสนใจสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0611369939 นะครับหรือแอดไลน์มาที่ 0611369939 นะครับ นะครับใส่น้ำให้เขากินแบบนี้นะครับ แล้วก็อาหารให้แบบนี้นะครับ ก็แข็งแรงทุกตัวนะครับ ลูกไก่ชุดนี้ไม่ใช้ไฟกกนะครับผมใช้วิธีเก็บใส่รังตอน กลางคืนนะครับแล้วตอนเช้าออกใส่กรงอนุบาลแบบนี้แล้วก็ให้อาหารให้น้ำนะครับ เน้นที่ความสะอาดนะครับลูกไก่ก็จะแข็งแรงนะครับ โตเร็วนะครับกินเก่งด้วยนะครับ ถ้าแบบเราดูแลเรื่องความสะอาดได้นะครับ ที่จริงรางอาหารผมล้างแล้วนะครับพอดีให้เขาลุยก่อนถ่ายคลิปก็เลยเปื้อนๆนิดนึงนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับก็ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับใช้บริการขนส่งไก่ชนค่าจัดส่งตามระยะทางนะครับก็ลองสอบถามมาได้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์เอาไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกด Subscribe ใต้คลิปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ